สวัสดีครับ มื้อนี้กะ อีกแล้วครับ แต่ว่านี่มื้อนี้ตัวใหญ่ก็เขาครับมื้อนี้ มื้อนี้เป็นไก่ตีเลยนะครับ เฮ็ดหยังเมนูหยังมื้อนี้
หนึ่ง หนึ่งซาอุ
หนึ่งบ่ หนึ่งซาอุเนาะ บ่แม่นไต้หวันตัว
โมแมนไต้หวันครับ
อืม
หนึ่งไต้เหนียงหนึ่งไต้เหนียง
ครับ บรรยากาศยามแลงคือเก่าครับ เย็นๆสบายๆนะครับ อยู่บ้านนอกเข้านี่ครับ หลังบ้านก็มีต้นบักกูดนะครับหน่วยกำลังเต็มดกเลยนี่หน่วยบักกูด นะครับบักกูดนะครับต้นบักใหญ่เลยนะครับ
กดสามต้นสี่ต้นมัน
พูนสามต้นสี่ต้นเรียงกันนะครับ อ่า หน่วยกระดกนะครับ พี่น้องเออ
บอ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 
นี่ครับมันนี้เชฟนะครับ เชฟกำลัง ในการ สับนะครับ เป็นชิ้นเป็นชิ้น เพื่อ ให้เราได้กินง่ายๆนะครับ
บอแม่เมี่ยงเม่นหากินหนึ่งไก่
โอ้โหครับ
รู้ดี
เออเอาเอาเอา
โอ้ย
เอา เอา
เด้งเด้เด้ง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  โอ้ยมือ
อ้าวกินยาเข้าไปอยู่ในคอกินเข้าไป บรรยากาศหลังบ้านครับพี่น้อง
ให้ลูกให้หลานมั่วเดียวเฮ็ดบุญนี่ไปไปต่อขึ้นนะลูกละเออบ่ต้องเฮ็ดหยังพอดอก
เออ เออ
เอ๊ะไปใหญ่
พี่หลากินหยัง
ให้พวกไปน้ำพี่นุ่มเลยเด้อ
พี่หลากินหยัง กินหยัง
กินใด
เฮ้ย
กินเหล้ามัน ซาอูบนซาอูเหรอจ้าซาซา ข้าวเฮ็ด
ตายไป
มันมือของบัดที่ยากอีก
มึงมึงมึงก่อนกินน้ำมัน
มันยากหยังหูบ่
พี่น้อง เปิดคุคุ้มครับเดี๋ยวหลอกจอกเบิ่งเลยบ่โอ้ย เตรียมเครื่องปรุงครับพี่น้อง อันนี้คืออย่างนี่
ตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้ครับ นี่เตรียมพร้อมแล้ว
นั่นใบมะกรูดค่ะ
อันนี้ใบประกรูดนะครับ นี่เตรียมพร้อมแล้ว นี่ครับพี่น้องครับหนึ่งไก่ซาอุนะครับ กำลังเดือดปุ๊บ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 อยู่นี่เลย หน้าตาน่ากินมากนะครับ คนแล้วอีกจักน้อยคนละครับให้มันเปื่อย ได้ดีให้มันแซ่บๆกับนุ่มๆนะครับ มันค่อยจะ มันมันค่อยสิแซ่บนะครับ นี่คือ ไก่ซาอุครับเพิ่นไก่ซาอุไก่ซาอุนะครับ
เอามารถทั้งคู่น่ะ
ได้ที่แล้วบ่เนี่ย
เอาขวดใหญ่เลยเหรอวะ
คนน้อย
นี่นะมองมองแม่มากอ่ะ
<laughs> ไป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 หามา
เอ็นเม็ดเขียว อ่า
อืม
ไปละ
เฮ็ด
ไปเช็ดไปทางหลัง มาพี่
หมูเทียนบวช
โอ้ มาพี่มากินหนึ่งไก่บักหลังนะมาพี่เอาเลยเอาเลย
อ้าว อ้าวเจ๊อืม มามา
มานี่เว้ย วิ เราก็มีมั้ง
เอาเลย
เขามาพี่เว้ย
กินข้าวกันเนาะ
มึงไปยัง
ไปซื้อน้ำแก่แล้วเลยหมดเทียนบวช
พี่มามาพี่มาพี่พี่นะแกมี มึงเขามาไปเนี่ย
รถไปส้นมันอยุสลาอีก
รถผู้ใด
รถบ้างตามหมกพุ่ง
รถไฟพก รถไฟอยู่ แน่
งูที่บ่เห็น
เก็บหลายอยู่แล้ว
เว้นหนา
ดูว่าขึ้นเนาะ
บ้านใด
บ้านน้องจาน
ตั้ง ทาง
เปียบ้านน้องจานครับรถ
รถปีกับบ้านน้องจาน
รถ
บ้านน้องจานรถผู้ใด
รถมอเตอร์ไซค์
รถวัดบ่
ฮะ
บัว
มอไซค์รถเนี่ย
โอ้ยเลี้ยวไอ้ผมไปไปเมืองเนาะ
นี่
ไปยืนเมืองอยู่ไกล
หัวยายเรียบ
เยี่ยมเลยเยี่ยม
หนุ่มวางให้
โอ้ฝันฝันโอ้ถึง
มาเสียวิเนี่ยแกมีเลย
ฝันแม่นครับ
ไปเลย เข้มเข้มอยู่
ที่ว่าอยู่ของอยู่เป็น
ทำไมครับ
แต่เราเอาเกลือใส่
ฝันเราไปยืนมึง คนอยู่ศาลา
โอ้ยบอกเลยมึงจะไปผันยังมากพี่
ยืนมึงคนอยู่ศาลาเมืองดาวเมืองหยัง
เข้ม
เราฝันเห็นว่าเครื่องบินก่อนเนี่ย
แซ่บบ่ไม่ทำ
พอดี
จัด
เข้ม
เดี๋ยวที่จะมึงมาก
มาคือสี่สิบ
อืม สามสิบประมาณเนาะ
ครับพี่ผม
มีส่วน มันไม่น่าสดตก จำเอาหลจำแต่สนามลูกเก่าก็ถามหาดอกกินน้ำมัน
อืมเออ
เก่าอย่างนี้นะครับ
เราขาวตัวติดกับเก่า
ย่างมาเลยเนี่ยย่างเก็บขึ้นมา
โรคนั้นกับประกันผ่านไปเลย
จะประกันหรอ ประกันไป
โอ้ยประกันมัน มันหน้าตายก่อนหนึ่งตัวมวนเลย
แม่นบ่
หลายบท
เดี๋ยวบอกโอเอหรอมา
เอาไปไหนเนี่ยมัน
เอาแค่เนาะ
แค่มันเอาหลายบทแล้วว่า
ว้า นี่ไข่ไหม
ตายไปแล้วยังมากี่ที
ตอนนี้ตั้งป่าเลย ไม่บุญเนี่ย
รักบาทไปให้บุญเลย
ลุงฟังดู
เออ บ่บอกแล้วเนี่ยอยู่ว่าตักบาตรเลยบ่ต้องเฮ็ดบุญ
มันอยู่บนเหรียญมาปูเนาะ
เนี่ย
เหรียญไว้ใส่ได้ไหม
เออ ลูกต่อ
อาจารย์ว่าบอกเลขข่อยจะบ่ให้เราเจ้าเลย
มันให้เราของก็เลย
เอา
เฮ้ยผมยังผมจะไปกินที่บ้าน
เด็ด
ผมเป็นยังมือมือผมเนี่ย
ไม่เฮ็ดหยัง
อีกก็ไปเปลี่ยนหัวเทียนสองรอบรอบแล้ว
บ่เที่ยนี่หยัง
รถเรือหัวเทียนกว่า
ทำเขาขึ้นมือแล้ว
มากินนั่นนี่แม่เซ็ต นึ่งไก่ไหม
เออมือหนาเลย
เนี่ยยุ่ง ปิดไฟไปทางหน้าบ้าน
จากเดียวหมุนก่อน
ไปได้บ่ล่ะ
ปั่นเฮียนเพิ่นเปิดไฟ ไปส่งเด้อปูนายเจ้า
บ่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 เอาไปส่งดอก
อย่ามาใจกัน
เอ๋อมาชี้รถแหม คนละคันแหม
อืมทำไมให้
บ่บ่บ่ เอาไปส่งดอก
ไม่ใช่แบกนายล็อกข้อ
คันนึงอยู่หั่น รถไฟ
น้องน้องบ่ใครได้เหรอ
รถไฟ
ไปไม่หรอก
ฮะ
อันนี้หรอก
ย่านเพื่อน
ยังได้ซื้อ
ว่ามันไปกินแค่ดูอย่างเนาะ
ฮะ
ตอนจะกินเขานี่ก็ยังยาก
โอ้ตนาข้างเขายาเนี่ย
บ่หุ่นแล้ว
โอ้โหเขายาแล้วเขายาจะเขายา
เฮ้ย ธรรมดาเหรอหาปีหาน้อง
เนี่ย
เป็นห้อง
ก็คือห้องหาเบียร์น้องเนาะ
อืมพี่น้องเพิ่น
สายเลือดสายเลือดสายเลือด
แมน แต่ว่าอยู่ก็กินเยอะ รับพี่น้อง มันจะพยายาม เมาตลอด
คิดได้เอาคิดได้คิดได้เขาไปเป็นลูกเขยบ้านอื่นเนาะคือว่าเมียตายปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องเป็นคนอื่นเนาะ
เดี๋ยว
อืม
ชอบกิน
แซ่บปะ
ครับ
แซ่บปะ
ครับ
ไก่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 ซาอุแซ่บปะ ว่าน่ะมึงผู้ผู้เฮ็ดอ่ะแซ่บปะ
แล้วครับ
จักบาทอ่ะ จักบาทอ่ะขาหนึ่งอ่ะ
อืม
อืม
ร้อยสามสิบบาท
อืมคนน่ะ อืม คนน่ะมึงมันกิน อืม โอ้เต็มหม้ออยู่ครับพี่น้องโอ้ยคนน่ะ ตัก ไก่ตีตัวว่าไงเลย กินลงไป อืม อืมเอากิน อืม ไก่มันหลายครับอยากยำใดก็เฮ็ดกินยำนั้นครับพี่น้อง
แซ่บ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  เนี่ย อืม ถูกต้อง
ไก่มันหลาย เอากิน อืม โอ้ย กินไหม
กินอ่ะเอออืม
เออเออนั่นแหละเอ อ
โอ้ยแซ่บเด้อ
<laughs> ก็แซ่บดีเนาะ
ของพี่เอาหนึ่งกินหนึ่งปุ๊บ
อืม
คนเหนียวได้ล่ะ